ມามาີ່ນ້ອງກິນແບ້ມື້ນີ້ນະອາເພດໂຕຂ້າຍນີ້ສ່ອຈຸສ່ອຈຸພີ່ນ້ອງເອີ້ປາເນາະມາເລີຍມາເລີຍກິນສອງຄົນແບ້ບັກໃຫຍ່ປາລົງໄ เฮ้ยขาขาขาโซยโอยซยย ข้าก็หนอพีหนอกเนาะที่สอยจิเป็นตูเลยบ่ได้ได้ง่ายปีปนเ,นเอาขาขา,า้ังขาา้ังถือเี้ยมาถึกฟูนมาละ

Yeah. ซีนก็อยู่ใน,น,นขาแล้วเนาะมันกระซินขาแล้วยเอนงัดลงฟักปั๊บนะนี่สงโคมโคดี hát rồi nữa thường hay như này thôi đây bà này như thế เดี๋ยวสังหลักก่อนบ่นอนนี่ตาโหออก่อนหันหก่อนเนาะมีผ้าเ้าแ้ามาฝันมนอ่อนผ้านะ ดูแข่งเลยบดดอกระดูแข็งตัวเบร์ฮักคนนู้นฮักเก่ง ลอยอันนี้แหละอันนี้ปาดปาดปาดเอาคนนมมัน จะเห็นนะกิดเลยนี่เลยเราจะเฮ็ดน,นี่นะแปะไปก่อนนะข้า,างใน,นก็่างไรมันบุบไปนี่นะ,อ,ะอันนี้ที่เซตมัได้หมดเลย